เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาอัดคลิปหม่องเก่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> บ้านแม่ครัว อ่า ทูมุบ อ่า เน็ตล่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามสี่มื้อแล้วแม่ครัวอัดคลิปบ่ได้สะดวกเลยค่ะพี่น้อง เป็นหยุดหยุดย่อนย่อนอ่ะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง เอาหลายคนขอมาหลายคนเว้าไป หลายคนคอมเมนต์ บอกว่าหลักสิบหลักหน่วยมาแล้วแม่ครัวตามหลักร้อยให้แน่ อ่า แม่ครัวก็สิตามหลักร้อย แม่ครัวลืมใบ ใบคลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาเบิงใบตัวนี้ค่ะพี่น้องใบใบสูตร ใบค้นสูตรค่ะพี่น้อง หลักร้อยแม่นแม่น เอา สองสามสี่ไปที่หลักหน่วยเข้าหลักหน่วยเจ็ดแปดเก้างวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่นแม่นแม่ให้มางวดที่ผ่านมาหลุดได้เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา รอบนี้หลักร้อยแม่นแม่น มาแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้เด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะที่บ่สะดวกเพราะว่าหยัง เพราะว่า เน็ตล่มแม่ครัวก็อัดคลิปบ่ได้สะดวกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องเดินทางมาอีกบ้านหนึ่ง คอยอ่ามี คืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะคอยมี ไวไฟ อ้าวสูตรหลักร้อยแม่นๆ เฮ้ยบ่งามเว้ย เปลี่ยนไหมพี่น้องเปลี่ยนไหมบ่งาม เป็นฝ้ามืดมืดสลัวสลัวอยู่บ่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด รอบที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่นๆแม่ให้มานี่รอบที่ผ่านมาหลุด ได้ ได้ตัวใด ได้เจ็ดแปดเก้า เลขที่ออกสามสามหกนี่ค่ะพี่น้อง หลักร้อยแม่นๆแม่ให้มา เอา เพราะว่าหลายคนขอหลักร้อยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามต่อหลักร้อยแม่นๆจะเป็นตัวใด สามตัว เป็นบรรยากาศอีกแนวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศอีกแนวหนึ่ง แม่ครัวได้มาอัดคลิปอยู่ข้างทาง หลายคนว่าแม่ครัวได้หลัก สิบแม่ครัวก็ให้มาแล้วหลักหน่วยแม่ครัวก็ให้มาแล้วขอหลักร้อยแน่ว่าสั่น โอ้ของของลุงไงของของเซียนคนไต่ก็ยังบ่ทันมาเด้อค่ะหลักร้อยเด้อ รอว่าสิส้นกันบ่ สำหรับหลักร้อย หลักสิบ แม่ครัวก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้วหลักหน่วยแม่ครัวก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปแล้ว เหลือหลักร้อยอ่ะหลายคนคอมเมนต์หลายคนขอมา หลายคนโทรบอกว่าจัดหลักร้อยถอแม่ครัวว่าสั่น นั่นได้จับสามตูคนเอาไว้ <laughs> อ่ะโอเคค่ะพี่น้อง แม่ครัวจัดหลักร้อยแม่นๆแม่ให้มา ทางไหนคือบ่เห็นหนอ บังห่มบังนี่บ่คือบ่ใครเห็นชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ บ่สะดวกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้แม่ครัวไปเก็บเห็ด แกงเห็ดยั่งอยู่ เคิงหม้อพุ่นนะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินแกงเห็ดมากินนำแม่ครัวเด้อ สิเอิ้นอาจารย์สุพี่มากินนำอยู่ อาจารย์สุพี่ว่าคันเห็ดออกเอิ้นแหน่เด้อแม่ครัวว่าซั่น เดี๋ยวสิได้เอิ้นอาจารย์สุพี่มา กินแกงเห็ดนำอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิเห็นปาด เห็ดบ้านแม่ครัวออกสิพาไปเก็บแม่เด้อสิว่าดิถ้าเบิ่งเด้อบ้านเพิ่นเห็นนั่น อันเห็ดบ้านแม่ครัวออกแล้วเพิ่นก็มา อันสำหรับอัน อาจารย์สุพี่เพราะว่าเพิ่นอยากเก็บเห็ดเพิ่นว่า อ่ะวัน สามหกหก เอ๊ะ โอ้ย เสียงรถเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสียงรถ มาแล้วค่ะ หลักร้อยแม่นแม่นแม่ให้มา เข้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้างวดผิดงวดหนึ่ง ห้างวดผิดงวดหนึ่งพี่น้องสำหรับหลักร้อยแม่นๆแม่ให้มา เอา รอบที่ผ่านมาบางหันเด้อหลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่นๆแม่ให้มา รอบที่ผ่านมาหลุดอ่ะพี่น้อง อันนี้คือสายบนแม่ครัวลงไป ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยว แม่ครัวก็จิจับ สายล่างเพราะว่าแม่ส่งมาไว้ให้แล้วพี่น้อง เก้าคู่บ่ผิดจักเทียเดินมาแล้ว สิบสองงวดประสันแม่ว่าแม่จับมาให้แล้วเก้าคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ ชุดล่างต่อไปคลิปคลิปข้างหน้านี่ละพี่น้องสิเป็นชุดล่าง เก้าคู่แม่นๆ เข้ามาแล้วสิบสองงวดติด อันนี้เป็นลักลอยของบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่ให้มาเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นมั่วๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นมั่วๆจักหน่อยพี่น้องเห็นชัดบ่ เอาแคปหน้าจอสำหรับหลักร้อยแม่ครัวจัดให้แล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ